เรียกว่าเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งที่ความสวยไม่เคยแผ่วจริง ๆ สำหรับใบหม่อนกิติยา ภรรยาของหนุ่มอารมณ์ดีแจ็คแฟนฉัน ที่ล่าสุดทำโซเชียลแทบลุกเป็นไฟอีกครั้ง หลังควงลูกชายตัวน้อย น้องคากิ ไปเที่ยวประเทศเวียดนาม พร้อมโพสต์ภาพเช็คอินสุดแซ่บลงอินสตาแกรม ใบหม่อนโพสต์แคปชั่นสั้นๆ แต่ชวนติดตามว่า Hello VN พร้อมภาพสุดปังในคาเฟ่เก๋ๆที่ประเทศเวียดนาม บอกเลยว่าแม่ยังสาวคนนี้ไม่ทำให้ผิดหวัง เพราะลุคล่าสุดนั้นทั้งสดใสและแซ่บสุดๆ กับชุดโชว์เอวที่เผยให้เห็นหุ่นฟิตเฟิร์มจนแฟนๆ พากันแห่คอมเมนต์รัวๆ ทั้งหุ่นนนนน แม่จ๋วยแซ่บ พี่กิฟบ่อนแม่แล้วแน่ๆ และสวยมากๆ เรียกได้ว่าเป็นอีกโมเมนต์ที่คุณแม่ใบหม่อนทำให้แฟนคลับต้องร้องว้าว ก่อนหน้านี้ใบหม่อนเพิ่งพาน้องคากิไปเที่ยวทะเลมาไม่นาน แต่ยังไม่ทันหายคิดถึง ก็จัดทริปใหม่ต่อทันที งานนี้เห็นได้ชัดเลยว่า นอกจากจะเป็นคุณแม่สายแฟชั่นแล้ว ยังเป็นคุณแม่สายเที่ยวตัวจริง ที่ไม่เคยปล่อยให้ชีวิตขาดสีสันเลยจริง ๆ